สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักนะคะ วันนี้สายก็มีงานที่สวยมาให้ชมอีกแล้วนะคะ เจ้าของงานก็มาเองด้วย เป็นงานของอำเภอชุมพลบุรีนะคะ งานชิ้นนี้ก็จะเป็นงานส่องตะกอ เรียกว่าลายเม็ดข้าวสารนะคะ เป็นเครือสมอทอลายข้าวสารนะคะ งานสวยมากๆค่ะ เงามากเลยการถ่ายนั้นยากมากค่ะ เพราะว่าเจอแดด ผ้าไหมก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ท้องผ้าก็จะดูเหมือนสีไม่เสมอแต่ว่าจริงๆ สีเสมอนะคะ เพราะว่าเงาสวยมากๆค่ะ เวลาเจอแดดก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ลายเม็ดข้าวสารเป็นงานที่ต้องใช้ความสามารถค่ะ ถ้าทอผิดก็จะไม่เป็นลายสี่เหลี่ยม เป็นเม็ดๆออกมาแบบนี้เราก็จะเห็นชัดเจนมาก เป็นลายโบราณทำยาก เพิ่งจะเริ่มทำอีกนะคะ ลายเสมอนะคะ แต่ว่าเงาทำให้สะท้อนออกมาเป็นแบบนี้นะคะ แต่งานจริงสวยนะคะ ออกจะเป็นสีฟ้าออกม่วงๆ
เมื่อยมือไหมลูก
มีเชิง
เดี๋ยวตัดเสียงออกนะคะข้อมูลไว้
อ่าไม่ใช่เชิงนะคะเขาเรียกว่ามีเจือจั่วข้างๆด้วย เอาไปตัดผ้าถุงก็จะสวยนะคะ ไม่บาง แล้วก็ไม่หนาจนเกินไปนะคะ สีจริงเป็นสีเสมอนะคะ แต่เวลาถ่ายออกมานั้นจะเหมือนไม่เสมอ เพราะว่าเงาสะท้อนแสงของผ้าไหมนะคะ ราคาก็ไม่แพงด้วยทราย อ่า ก็เขียนไว้ในรายละเอียดแล้วนะคะ ก็พูดคุยกันได้ งานชิ้นที่สองนะคะ ชิ้นที่สองทอแบบลายเครือสมอน้ำไหลนะคะ ชิ้นนี้มัดลายแบบน้ำไหล แต่ว่าเป็นน้ำไหลอย่างเดียวนะคะ จะไม่มีลายอื่นมาผสมนะคะ เป็นลายน้ำไหลลายเดียวสวยมากๆค่ะ สีสันนั้นก็สวยลายคมชัดมาก ขนาดมาตรฐานหนึ่งคูณสองเมตรนะคะ ราคาเบามากค่ะ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทสวยจริงๆนะคะ สีสันนั้นก็มีความคมชัดแล้วก็มีเจือยด้วยนะคะ ชิ้นนี้เป็นลายน้ำไหลที่สวยนะคะ ความประณีต แล้วก็เป็นลายเดียวด้วยนะคะ ทักทายมาได้ ราคาก็แจ้งไว้นะคะ สวยจริงๆ สวยมากๆค่ะ สำหรับลายน้ำไหลชิ้นนี้ เดี๋ยวไปดูรายละเอียดในชิ้นต่อไปนะคะ ชิ้นที่สามนะคะ ชิ้นนี้ก็จะเป็นงานทอแบบเครือสมอลายข้าวสารนะคะ ลายเม็ดข้าวสารนั้นเป็นลายที่เป็นลายโบราณนะคะ ไม่ค่อยมีใครทอนะคะ เพราะว่าการทอนั้นห้ามผิดเลยนะคะ ถ้าผิดก็จะมองดูรู้เลย เพราะว่าแต่ละช่องสี่เหลี่ยมนั้นจะมี อ่าความเท่าๆกันนะคะ ต้องมีความปราณีตจึงจะทอได้นะคะ ออกมาก็จะสวยแบบนี้นะคะ ทอยาก ยากจริงๆนะคะ สิบ ปีแล้วที่เจ้าของงานบอกว่าไม่เคยได้ทอเพิ่งจะเริ่มอ่าทอใหม่แล้วก็ได้ไม่กี่ชิ้น เอามาให้ทรายลองขายดูนะคะ เรียกว่าลายเมล็ดข้าวสารนะคะ ดูใกล้ๆจะสวยมากจะมีช่องสี่เหลี่ยม ผืนผ้าเล็กๆ แต่ถ้าทอผิดก็จะไม่ใช่สี่เหลี่ยมจะรู้เลยว่าผิดนะคะ แล้วก็มีเจือจัวด้วยนะคะข้างๆ สวยงามมากๆ งานมาตรฐานหนึ่งคูณสองเมตรนะคะ ราคาสายก็แจ้งไว้ ไม่แพงนะคะ วันนี้เจ้าของงาน เอามาให้สายช่วยขายให้นะคะ ราคาก็พิเศษ สายก็จะอาบน้ำยาให้ด้วย สวยงามมากๆนะคะสำหรับลายเม็ดข้าวสารนะคะ งานที่ทอยากจริงๆ มาดูในรายละเอียดต่อไปนะคะ ทักมาได้นะคะ งานสวยมาก แล้วก็ราคานั้นก็เบาด้วย ชิ้นนี้ก็เป็นงานสี่ตะกอนะคะ สวยมากสีสันนั้นสดใสนะคะ เป็นงานสี่ตะกอทอยกดอกลายลีลาวดี ลอยน้ำนะคะ ประยุกต์ออกมาเป็นลายเล็กๆ จากลายลีลาวดี หรือว่าลายแบงคอกที่เคยมัดลายนะคะ แต่ตอนนี้ก็มัดเล็กๆ เรียกว่าลายลีลาวดีลอยน้ำ ราคาก็ยังคงไม่แพงมากนัก สมัยก่อนก็จะขาย ประมาณ ห้าพัน ขึ้นไปนะคะ ไหมบ้านทางพุ่ง เป็นงานที่ทอยากมากค่ะ ใช้เวลาเกือบสองเดือนจึงจะทอเสร็จ ดูลายนะคะ สวยมากๆ มีความปราณีต มีน้ำหนักด้วยนะคะ ชิ้นนี้สวยมากๆ สีนั้นก็สวยด้วย เรียกว่าลายนาคน้อยนะคะ มีเจือจัวแล้วก็มีหน้านางด้วย ขนาดของงานนั้น หนึ่งร้อยคูณหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่เซนติเมตร วันนี้ก็ถ่ายแบบยาวๆไปเลยจะได้ให้เห็นเนื้องานข้างในนะคะ เจ้าของงานมาเอง สายก็ช่วยโปรโมทขายให้นะคะ ลดได้เต็มที่อ่าก็ประมาณ สี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ก็พูดคุยกันได้อีกนะคะ ไม่มากนัก เพราะว่าเป็นงานที่ทำยาก แล้วก็งานมาแผงด้วยใช้ไหมบ้านทางพุ่งนะคะ ชิ้นที่สองก็สวยมากๆค่ะ สีนั้นสวยมาก ยิ่งดูไกลก็ยิ่งสวยนะคะ งานสวยจริงๆ ราคาเดียวกันนะคะ ชิ้นนี้อ่าลายก็จะเหมือนลายบันไดสวรรค์นะคะ ดูใกล้ๆก็จะเห็นอ่าลายลีลาวดีลอยน้ำเป็นลายใหม่ที่ประยุกต์ออกมาให้เล็กลงนิดหนึ่ง สวยมากๆค่ะ สีจริงยิ่งสวยนะคะ วันนี้เอามาให้ เอฟ ซี นั้นได้ชม อยากจะขายถูกกว่านี้นะคะ เพราะว่าเป็นงานสวยมาก อยากให้ เอฟ ซี นั้นได้เห็นความงดงามของเนื้องานด้วยนะคะ แน่นหนามีน้ำหนักขนาดมาตรฐานหนึ่งคูณสองเมตรนะคะ สนใจสอบถามได้นะคะ ไม่ซื้อไม่เป็นไรนะคะ แต่ว่างานสวยมากๆเลยนะคะ สีสันนั้นก็สวยด้วย ขอบคุณสำหรับ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามารับชม ขอบคุณมากๆนะ